Buzzbust รวมคำถามยอดฮิตเกี่ยวกับยุงที่หลายคนสงสัย แต่ไม่เคยมีใครบอก ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลย ทำไมยุงถึงชอบกัดเรา อย่างแรกคือลมหายใจ ในลมหายใจเรามีก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ ยิ่งหายใจแรง ยิ่งโดนเล็ง ยังไม่พอ ใครตัวอุ่น ใครเหงื่อออกง่าย หรือมีกลิ่นตัว กลิ่นเหงื่อเบาๆ ยุงคือวาร์ปมาเลย แถมพวกแสง Blacklight หรือแสง UV ก็เหมือนป้ายไฟเรียกยุงว่าทางนี้ครับอีกด้วย ถ้าปัจจัยพวกนี้มาครบในคนเดียว บอกเลย ยุงรักเป็นพิเศษ ทำไมบางครั้งช็อตยุงแล้วแต่ยุงไม่ตาย ไม้ช็อตหรือเครื่องช็อตยุงจะทำงานได้ดี ก็ต่อเมื่อยุงมีน้ำในตัว ซึ่งส่วนใหญ่ก็คือยุงที่เพิ่งไปดูดเลือดเรามานั่นเอง ไฟฟ้าจะช็อตได้ง่าย เพราะมันมีของเหลวอยู่ในตัวนั่นแหละ ยุงตัวผู้กับยุงตัวเมียต่างกันยังไง ยุงตัวผู้เนี่ยเป็นสายหวาน กินแต่น้ำหวาน หน้าที่หลักคือผสมพันธุ์ อายุสั้นๆ แค่ประมาณ ห้าถึงเจ็ด วันเอง แต่ยุงตัวเมียนะสิ ตัวแสบตัวจริง กินทั้งเลือดทั้งน้ำหวาน เพราะต้องเอาเลือดไปเลี้ยงไข่และวางไข่ อายุยืนกว่าเป็นเดือนเลยนะทุกคน ทีนี้ก็รู้แล้วนะครับว่าอะไรเป็นสาเหตุที่ทำให้ยุงชอบมากัดเรา ถ้าใครยังมีคำถามเพิ่มเติม สามารถทักมาสอบถามได้ทั้งทาง inbox หรือคอมเมนต์ไว้ใต้โพสต์นี้ได้เลยนะครับ